ผมไม่เคยคิดว่าผมจะต้องมาลงรับสมัครเป็นนายกสภาทนายความ การตัดสินใจมาลงรับสมัครเลือกตั้งนั้นเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากอย่างที่หลายๆท่านทราบ ประมาณ 4-5 เดือนที่ผ่านมาในช่วงของการลงสมัครรับเลือกตั้ง ตั้งแต่การสมัครครั้งที่แล้ว ที่ผมลงในนามส่วนตัวเป็นผู้สมัครอิสระ ในขณะนั้นมีข้อโต้เถียงมากๆ ผมต้องเสียเพื่อนหลายๆคนที่ทำงานด้วยกันมา แต่ท้ายที่สุด การรับสมัครครั้งแรกก็ถูกยกเลิกไป ผมได้รับแรงสนับสนุนจากเพื่อนอีกจำนวนมาก ที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นมิตรแท้มาร่วมมือกัน ตัดสินใจร่วมกันสมัครเป็นนายกและกรรมการบริหารสภาทนายความอีกครั้งหนึ่ง ในครั้งนี้ผมสามารถจะรวมสมัครพรรคพวกได้ทั้งสิ้นอีก 22 คน ส่วนตัวผมได้รับหมายเลข 11 และเพื่อนๆได้รับหมายเลข 91 ถึง 112 ทั้ง 22 คนที่มาร่วมมือกับผมนั้น ผมเชื่อว่าเป็นคนที่มีความรู้ มีความสามารถ มีศักยภาพ มีประสบการณ์ มีความเสียสละ มีจิตสาธารณะ ทุกคนทั้ง 22 คน รวมทั้งตัวกับผมเองเป็น 23 คน ไม่เคยผ่านเวทีการเลือกตั้งของสภาทนายความมาก่อนแม้แต่ครั้งเดียว และผมเชื่อว่า ก่อนที่ผมจะสมัครรับเลือกตั้งครั้งนี้ในวันที่ 18 มิถุนายนนั้น ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวใน 22 คนนั้น ที่อยากมาสมัครเป็นกรรมการบริหารสภาทนายความมาก่อนเลย ไม่มีใครต้องการ ไม่มีใครต้องการมายุ่งเกี่ยวกับการเมืองของสภาทนายมาก่อนเลย แต่ทุกคนกลับเปลี่ยนใจ ตัดสินใจที่จะมาลงรับสมัครเป็นกรรมการบริหารสภาทนายความร่วมกับผม ด้วยจุดประสงค์เดียวกันว่า ทุกคนทนไม่ได้ที่จะปล่อยให้สภาทนายความอยู่ในสภาพอย่างนี้ต่อไป และต้องการมาบริหารสภาทนายความ ด้วยวิถีทางด้วยทิศทางที่ควรจะเป็น ด้วยความมุ่งหมายที่จะให้สภาทนายความน่าอยู่สำหรับทุกคน